จะเป็นสูตรหมักไก่นะคะ ที่หมักเสร็จแล้วนะคะของแม่อยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องสีสันน่ากิน รสชาติไม่ต้องพูดถึงค่ะ มีร้อยไม้หมดร้อยไม้ค่ะ แซ่บค่ะกินเท่า ตัวเท่าจิ๋มแมวค่ะ ตัวนี้เท่าหอย หำหอยหอยหอยแมงภู่แล้วค่ะ เลิศเลิศพี่น้อง พี่น้องนี่เด้อค่ะซุปแรกก็จะเป็นประมาณนี้เด้อจ้า สีแบบน่ากินบอมันก็สิมีแบบเกรียมๆนิดนึงเนาะความเกรียมมันก็คือความอร่อยนั่นเองนะคะ ปังๆมีหลายอย่าง อันนี้คือตูดเด้อจ้าไม้ละ10 บาทเด้อพี่น้อง น้องไม้ละจักบาทแม่ ก็แล้วแต่หลายหลายขนาดเนาะ ก็จะมีไส้กรอกนำเด้อจ้า ไส้กรอกฮ้อนๆข้าวเหนียว5 บาทเด้อจ้า แล้วก็มีส้มตำนำเด้อจ้า สนใจบ่ค่ะผู้บ่าวไม้ละ10นี่จ้าไส้กรอกฮ้อนๆนะคะ ควันอวยๆเด้อจ้าพี่น้อง ยั่วๆค่ะ ดูสิคะไม่อยากจะพูดขนาดน่ะ มันได้นะพี่น้องเอ้ย เลิศๆสั่งได้นะคะ ร้านแม่อยู่ซีเกตค่ะ อยากทานทักมาหลังไมค์มิสซี่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมิสซี่จัดการให้เนาะอยากได้อะไรสั่งมาค่ะ ส้มตำปูปลาร้านัวๆไส้กรอกไก่ย่างมาเด้อค่ะซีเกตค่ะ นี่จ้าเฮาสิพริกเด้อค่ะพี่น้อง ไส้กรอกฮ้อนๆเด้อค่ะ เหลืองๆเลยจ้าพี่น้อง แซ่บๆเด้อค่ะร้านแม่อยู่เด้อค่ะซีเกตโคราชค่ะ สนใจสั่งได้
เนี่ยต้องได้ทำอันนี้แหละ
อันนี้นะคะเป็นการผสมปูนแบบใหม่นะคะ
เก็บงาน อันนั้น อันนั้น อันนั้นมันบก
ใครไม่เคยเห็นนะจ๊ะพี่น้อง
ช่างใหญ่
ช่างใหญ่ฮะ มันต้องเกร็งขาไหม เกร็งมือไหม เอวล่ะ องศาไหน เออกระดกแล้วหนึ่งว่ะ
ทาครีมทุกวันไงไม่สวยอย่ามั่นจ้ะ